ไปละ ดึงละป้าขอให้อยู่ เดี๋ยว เฮ้ย
ไม่ใช่
ไปอยู่เฮ้ยมันออกไหนวะ ออกซ้ายออกขวาวะ
แรงเลยนะ ไหนฟอง
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่
อยู่เรียบร้อย
มันวิ่งมันกินแล้วมั้ง
เรียบร้อยมันวิ่งย้อนมันย้อนย้อน เฮ้ยเฮ้ยกินแล้วกินแล้วกินแล้ว
ฮะ
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
อะไรอะไร
ออกมาแล้วออกมาแล้วช่อนช่อน
ไอ้โด
ไหนยังไม่เห็นตัวเลย
ตัวเริ่มเลย
หยิบได้หรือเปล่า
ตัวเริ่มเลย โอ้ยหุยสองโล <laughs> มีสองโลนิก เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ผิดคิวดูดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวเริ่มเลยอ่ะ เฮ้ย ก็สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ Frog Run Thailand นะวันนี้ก็ อ่าเป็นทริปตกปลาช่อนเหยื่อสดนะวันนี้อยู่กับนันนิกนันนิกมารอก่อนตั้งแต่แรกแล้ว
ดีครับผม
นะ ก็ผมเตรียมเบ็ดมาสามคันนะ เออนันนิกก็เตรียมมาคัน ก่อนหน้าผมแล้วรอผมไม่ไหวก็เลยลงเหยื่อไปได้ไปตวงแล้วนะ
ลง มีเหยื่อหลายแบบเลย
ได้ไปตวงวันนี้ก็มีเหยื่อ เฮ้ยเฮ้ยกินแล้วกินแล้วกินแล้ว ส่งสายส่งสายไปแล้วไปแล้วไปแล้วดึงไปแล้วดึงไปแล้วดึงไปแล้ว นี่ได้ไปตัวแล้วนะผมมาช้าไงน้องได้ไปตัวแล้วระหว่างรอผม วิ่งออกไหม วิ่งออกไหม
ยังยังไม่ออก เมื่อกี้ดึงไป
กำลังเปิดหัวคลิปเลยอะ เนี่ยนะมันกำลังดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่ ดึงอยู่ดึงอยู่ ลองเช็คดูดิ
น่าจะกำลัง
กลืนแล้วมันน่าจะวิ่งอยู่ใกล้ๆเนี่ยเพราะบ่อมันเล็กอะ บ่อมันเล็กไปอะ ได้ไหมวิ่งย้อนไหม ก็ได้ได้อยู่ตวงแล้วน้องได้ประมาณไซโลตวงแล้วนะ ลองวัดดูดิ
ร้อน
ไม่อยู่ โอ้โหไปหมดเลยเราเหยื่อไปเลยนะ
ไปหมดเลย
ก็โอเคน้องได้มาตวงแล้วนะปลาช่อนก็ไซส์ประมาณ สัก ว้าโลอยู่เนี่ยนะ นะ ตัวกับโลไปเริ่มเลยนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวผมลงเหยื่อก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวลุยกันวันนี้ว่าจะได้กี่ตัวน้องบอกว่ามาเห็นไว้นะปลาชะโดเนี่ยตัวมานะสามสี่โลน่าจะได้นะก็ตั้งใจมาโตไอโดด้วยไอช่อนด้วยนะก็โอเคเดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปนะนี้ได้กี่ตัว
ลุย
โอเคเดี๋ยวผมลงเหยื่อไม้แรกก่อน
หรือมันกินเหยื่อที่หยุดหลุดเมื่อกี้วะ
เออสงสัยมั้ง
วันนี้เรามีเหยื่อหลายแบบเลยฮะ
อืมมีวันนี้เรามีอะไรมามั่งอันนี้
วันนี้มีไส้ปลาทู
ไส้ปลาทู
มีตับหมูแช่เลือด นี่ครับ ตับหมู อกไก่แช่เลือด แล้วก็มีเครื่องในไก่ หั่นเรียบร้อย
ก็โอเคผมจะใช้ชิ้นขนาดนี้นะ เพียวหน่อย
นี่ครับ ตอนนี้ปลากำลัง น่าจะไซส์เข้าหน้าดิน เข้าหน้าดิน
เดี๋ยวพี่ พี่จะหย่อนไปทางนี้ มันเป็นบ่อเล็กอะนะก็ไม่ต้องตีไกลมากอะ
ทอยเหยื่อเอา
ทอยเอา
ไอ้สวยเลยครับ
หย่อนไปเรื่อย แล้วก็เดี๋ยวมารอกันดูว่าจะกินไหม แต่เนี่ยมันเหมือนมันเล่นทุ่นอยู่นะ
อย่างผมใส่ทุ่นไปด้วยแต่ปล่อยฟรีไป
เออ
เราจะได้เห็นว่าเวลามันดึงไปหรือว่ายังไง
โอเคของพี่ มั่นคงไหมเนี่ย <laughs> ฮะ
มันมันอยู่นะ <laughs> แต่ก้านมันเล็กนิดเดียว
อ่าโอเคคันที่สอง สองเดี๋ยวใช้
ไปแล้วพี่ดูของผมนี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปป่ะไปป่ะ
มา
มันวิ่งแล้วเนี่ย
สายตึง
ปลาอะไรวะน่ะ
นี่ไงนี่ไงกระตุกอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ย ปลาอะไรวะเนี่ย
แต่ยัง มันอาจจะเป็น
ไปแล้วไปแล้วนิกไปแล้วไปเอานิก
มันอาจจะเป็นพวก
ไปแล้ว เป็นปลาอะไรอะปลาอะไรอะ
มด
ปลาอะไรมันกินวะน่ะ
ยังไม่ปูดอ่ะ
เออมันไม่วิ่งอะปลาอะไรวะ เหมือนปลาเล็กอะ ท่านผู้ชมเหมือนเป็นพวกปลาเล็กปลาหมอปลาอะไรประมาณนี้หรือเปล่ามันมากินลากเหยื่อนะ
ตอดเหยื่ออยู่
เออ
ปล่อยไว้ก่อน
ก็โอเคเดี๋ยว รับชมกันไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวถ้าปลาช่อนจริงๆถ้าปลาช่อนกินมันจะวิ่ง
ลากเลย
มันจะลากไปเลยมันจะดึงไปเลยนะแต่นี่มันดึงสายเบาๆแล้วก็หยุดเบาๆแล้วก็หยุด ก็โอเคเดี๋ยวผมลงเหยื่ออีกคันนึงก็ มาดูกันว่าจะได้ตัวไหมเนาะตอนนี้จ้องไอโดอยู่
ตรงนี้มันจะมีกิ่งไม้ป่ะพี่ พี่
ไหน
เนี่ยแถวๆเนี้ย เนี่ยเห็นไหม
เอาล่ะกิ่งใหญ่เลยเหรอ
ไปทางนี้ดีกว่า ก็เมื่อกี้ผมงัดมา มันก็ติดกิ่งมาแล้วปลา มันก็หลุดจากกิ่ง
อ๋อ ก็เดี๋ยวเทอ่อยเลือดอีกรอบนึง อืม
แดกคูล่าครับผม
นะปล่อยรอบที่สอง นะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันเข้า น่าจะเข้าแหละถ้าบ่อเล็กๆนี้น่าจะเข้าง่ายอยู่นะ
ไปเดี๋ยวไปรับชมกันต่อครับ นี่ครับจาน ฟองขึ้นแล้วนะฮะฟองขึ้นแล้ว
คายปะวะ
ฟองขึ้นปึ้มเลย
คายปะวะ
ยังอาจจะขย้อนอยู่หรือเปล่า สายพี่วางดีเปล่า อืมฟองฟอดเลย คือเมื่อกี้ไม่รู้ตอนมันกระตุกอะ สายมันวิ่งดีปะล่ะ
มันวิ่งไปเรื่อยๆ
ดูกัน โอ้ยฟองแม่ง
เฮ้ย
ไม่อยู่ขาย
คาย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ชะโดอ่ะกินอกไก่เนี่ย
ชะโด อืมอกไก่ชุบเลือด ชะโดใหญ่ด้วยผมบอกเลยนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะอะไรมันขึ้นอ่ะ ค่อยๆไปครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบล่มๆใจเย็นๆ ไปไปรับชมกัน
ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยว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 ส่งสายกัน
เร็ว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  มันมีกิ่งไม้เห็นป่ะ
เออ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยมันวิ่งยาวเลย
พี่อย่าไปส่งนานมากเดี๋ยวมันอันนั้นสวนนะเล่า ไม่ถึงตัว
อยู่นี่
อยู่นี่แล้วเห็นไหมมันเข้าไปนี่แล้ว
อยู่นี่ อุ้ยไอโดไอโดไอโด
หืม
ไม่ใช่ไอช่อนแล้วนี่
อ่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆพี่ค่อยๆ เอามันออกมาเอาออกมา ออกมาแล้วออกมาแล้วช่อนช่อน
ไอโด
ไหนยังไม่เห็นตัว
ตัวเริ่มเลย
ค่อยๆอุ้ยนี่ไงไอ้โดนจริงด้วย
โอ้ ย
เดี๋ยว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  ค่อยๆเล่นให้มันพ้นนี่ก่อน
อุ้ยไอดุก
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไอดุกผิดคิว
เดี๋ยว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 
ยัดเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรวะเนี่ยครีมครีม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวพี่นี่นี่นี่ถ่ายไปเลยนี่ถ่ายเลย
ครีมล่ะ
โอ้
โอ้ไอ้ดุไอ้ดุรัสเซียเดี๋ยวพี่พี่หยิบได้หรือเปล่า
เฮีย ตัวเริ่มเลย
ระวังเยี่ยงระวังเยี่ยง ปลาครีมครีมหนีบปากเลย
โอ้โหเยอะ เยอะ
ระวังคันเบ็ดคันเบ็ดคันเบ็ด
ไปแล้ว อุ้ยโอ้โห เค
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
โอ้โห
ไม่ทำไมมัน
เดี๋ยวเดี๋ยววางก่อน
พี่ทำไมมันไม่มีแรงเลยอะ
เออ มันเหมือนตัวมันใหญ่มันแก่ไงวะ ดูดิ
อุ้ยอย่างนี้ไม่กล้ากินว่ะหลูรัสเซีย
โอ้โหดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่คันนี้คันนี้
เฮ้ยคันนู้นไปแล้วเห็นไหม นี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไกลแล้วด้วย
เนี่ย สองคันเลยติดติดเลย ดูดูสายวิ่ง
สวนได้แล้วมั้ง เดี๋ยวมันไปไกลเกิน
ไป ไป เห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกล้องดับ อ๋อโอเค อยู่ไหมพี่
โอ้โห
คุยไม่ได้ คุยเสียดาย
หมด
อืม
เอาไปเลยอ่ะ อันนี้เป็นไส้ปลาทูเนี่ย
มัวแต่เนี้ยมัวแต่ไอเนี้ย
ไส้ปลาทู ไม่เป็นไร ไหนดูตรงนี้ก่อนโอ้ยเฮ้ ยุ ยุยุ
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
เดี๋ยวเละ พี่ระวังเงี้ย
ดูดิ
น่าจะสี่โลได้ปะวะ
โอ้โหดูดิ
เชี่ยตกใจ
เดี๋ยวล้างก่อนนะ
ระวังน้ำระวังน้ำไหล
โอ้โห หืม
ไม่อย่างกับปลาขาว
ตัวเริ่มเลยอะ ทำไงวะเนี่ยตัวเนี้ย
เอาไงดีวะปล่อยไหมหรือว่ายังไงอืม
ปล่อยไหม ตัวมันใหญ่เลยอะ นี่ถ่ายรูปหน่อยนะ
มันกินไม่ได้อยู่แล้ว
โอ้โหดูตัวดิ
มันใหญ่มากอะ
โอ้โหดิ
พี่ดูนะโอ้โห
เริ่มเลยอะ โอ้
เค
ตัวก็ใหญ่เลยเจอปลาดุกรัสเซีย กินเนี่ย
โคตรใหญ่
กินไอ้นี่ กินอกไก่เฉยอ่ะก็ว่าทำไมไม่วิ่งเลยวะ
อกไก่ อ่ะเดี๋ยวเราปล่อยคืนก่อนดีกว่า
เดี๋ยวปล่อยดีกว่า
เพราะว่าเราไม่รู้จะเอาไปทำอะไร
เออ เดี๋ยวปล่อยเลยดีกว่าเดี๋ยวปลดแล้วปล่อยเลย
ไอ้คิม
เดี๋ยวปลดแล้วปล่อยเลย
โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ปลาช่อนกินเบ็ดด้วย
มา เออ ไม่ทันมัวเดี๋ยวมาวุ่นอยู่แต่ตัวนี้นะไปปล่อยดีกว่า
ไม่ทัน ไป ไปโตต่อไอ้พี่ สาย
ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรมา
อืมมันใหญ่เกินกินไม่ไหวหรอก
อืม
ไม่น่ากินด้วย
ไป ปล่อยดีกว่านะก็
ปล่อยปล่อย
ไอจุดหมายไอจุดประสงค์ที่เราต้องการก็คือปลาช่อนกับชะโด
อืม
เนาะตัวนี้ก็ปล่อยไปดีกว่าปลาดุกมันใหญ่เกิน เนาะโอเค
ใหญ่ไป ไปเดี๋ยวเราไปรับชมต่อโอ้โหเบิ่ม
แต้มแรกของผม
โหเมื่อกี้เมื่อกี้ปลาช่อนก็กินคันเบ็ดเราเอาไม่ทันนะครับ
ใช่
มันไปก่อน หลุดไปแล้วอ่ะเดี๋ยวไปรับชมกันต่อ เฮ้ยเฮ้ยกินแล้วกินแล้วกินแล้ว กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
อะไรนะนี่
นี่นี่คันกลางคันกลาง ไปแล้ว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 
สายวิ่งสายวิ่ง
สายวิ่งแล้วสายวิ่งแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
วิ่งนะ ปัดแล้วนะปัดแล้วนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ปัดแล้วนะ
เอาเลยเอาเลย
ปัดแล้วนะปัดแล้วตรงนี้ตรงนี้เปิดเข้ามา
ขึ้นอยู่เลย มาแล้วมาแล้ว อุ้ยตัวไม่ใหญ่
หัวลอยอ่ะ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยทำไมเบ็ด
เฮ้ยทำไมมันกินเงี้ย มันกินข้างอะดูดิ
โอ้โหเข้าข้าง
ดูดวงมันจะซวยดูดิเนี่ยดูเกี่ยวข้างมาท่านผู้ชม ก็โอเคถือว่าได้แต้มนะอาจจะฟาวหน่อยนะปลาช่อนตัวที่สองแล้วนิกได้ไปตัวปลาช่อนนะ
โห ครับ
แล้วก็นี้ตัวที่สองของผมไอตัวแรกของผมนะ แต่เป็นปลาช่อนทริปตัวที่สองของทริปนี้นะแล้วก็ปลาดุกรัสเซียปล่อยไปก็โอเคแต้มที่สองมาแล้ว
โอเคตัวนี้กินไส้ปลาทู
กินไส้ปลาทู
กินไส้ปลาทูนะเดี๋ยวเราไปตามรับชมกันต่อ
ไปไหน
ครับครับ โอ้ย
เฮ้ย
นู่นนู่นนู่นฟองขึ้นแล้วครับ
ตายเหรอ
ฟองขึ้นแล้วพี่
มันสายไม่กระดิกเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟองขึ้นแล้วอ่ะรอดูก่อนนะ
มันคายอะนี่มันวิ่งหน่อย
หรือว่ามันมันติดสายมันติดไหมไม่ติดนี่
เออมันมันติดอะไรหรือเปล่าวะค่ะ อุ้ยอยู่อยู่อยู่
อยู่เรียบร้อย
มันวิ่ง
เรียบร้อยมันวิ่งย้อนมันย้อนย้อนมีไซส์ด้วยมีไซส์ด้วย
มันกินแล้วมัน มันกินแล้วมันมันมันกินแล้วมันเหมือนมันนอนอ่ะ
มีไซส์ด้วยมีไซส์โอ้ยเท่าเมื่อกี้เลยปลาเค็ม อุ้ยอุ้ยอร่อยอุ้ยติดแปลก
เฮ้ย ปลาช่อนที่นี่มันกินยังไงวะ
ๆยี่ไม่กินแปลกๆอีกแล้ว
อันนี้ ปลาช่อนที่นี่มันกินยังไงวะ
เสยข้างอีกแล้วครับผม
เนี่ยดูดิมันเสยคางอ่ะดูดิ
เมื่อกี้เข้า
ท่านผู้ชม
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เข้าแก้ม
ดูดิ แล้วมันติดที่ไหนอ่ะเออ ตัวเมื่อกี้เข้าแก้มไอตัวนี้เข้าคาง กินยังไงมันวะกินดึงเป็นนิดแล้วก็หยุดกินแบบแปลกๆอะไม่เหมือนปลาช่อนที่อื่นแม่งดึงกระจายเลยนะ
เออเว้ย
ปลาช่อนที่นี่มันกินแบบแปลกๆแล้วติดดูติดคางดู
เข้าท่าดีเว้ยเข้าท่าดีเว้ย
เออโอเคแต้มสามมาแล้ว
มาละเอาละ
โอเคเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมา เดี๋ยวไปรับชมกันต่อฮะ
เดี๋ยวลงเหยื่อ สามแต้มนะนะปลาช่อน สี่แต้มรวมไอ้นี่ปลาดุกรัสเซียนั่นเองนะ แล้วก็เดี๋ยวลงเหยื่อ กันอีกรอบหุ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจนี่ก็มันดึง ชึบ มุมเดิมเลย มันกินแล้วบางทีมันวิ่งแป๊บเดียวนะเพราะบ่อมันเล็กอ่ะ มันก็วิ่งแป๊บเดียวแล้ว <laughs> มันก็ไม่วิ่งต่อก็ไม่รู้ว่ามันมันคายหรือมัน มันกลืนอยู่
อันนี้หมดหรือเปล่า
เอออันนี้เดี๋ยวต้องเช็คดู โอเครับชมเรื่อยๆนะผู้ชม เปิดหน้าลอกเอาไว้ สามแต้มมันนะปลาช่อน อุ้ย ดิ้นแรงดีด้วย
แรงเลยนะ ไหนฟองยังไม่เห็นฟองครับ
เดี๋ยวก็ เฮ้ยมันดึงแปลกๆปลาเนี่ย
เมื่อกี้มันดึงตึงเลย
เฮ้ยลองวัดนะมันตึงอยู่อะ
อ่าลองลองลอง
ปักเขาโอ้โหไม่อยู่อะ โอ้โห มันเอาเหยื่อไปกิน
อืม
เออ เดี๋ยว เฮ้ย
มันใช่หรือเปล่า
ใช่ว่ามันดึงแล้วมันก็คายอ่ะ
ไม่บางทีมันอาจจะไม่ใช่ปลาช่อนไง
เฮ้ยมันดึงแบบสายวิ่งเนี่ยปื๊ดไปเลย
เหมือนเหมือนเหมือนช็อตนี้ของพี่เลย
แต่มันไม่ขึ้นฟองอ่ะมันคือปลาอะไร
ไม่ขึ้นปลาอื่น
ไปอยู่เฮ้ยมันออกไหนวะ ออกซ้ายออกขวาวะ
มันไม่พุ่งนะ
มันกินยังไงอะมันกินดีนะเนี่ย กินแล้วมันก็คือวิ่งแล้วก็คาย ไปละ ดึงละปากขอให้อยู่
หลุดหลุด
เฮ้ยหลุด อุ้ยมึงดึงยาวเลยอันเนี้ย
อืมสวนหลุดได้ไงวะ
เออ ไปแล้วไปแล้ว วิ่งแล้วสายวิ่ง ไปแล้ววิ่งแล้วสายวิ่ง วิ่งแล้ววิ่งไกล ไปสุดซอยสุดซอย สุดซอย เฮ้ยขายวะ ไป ไปแล้วไปแล้ว มาก อยู่ วิ่งอยู่ อุ้ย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 ตัวนี้ตัวใหญ่ว่ะต่อออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยบึ้มเลยตัวเนี้ย โอ้ยอุ้ยสองโล อีสองโลนิก เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยไอ้ดุกโอ้ยไอ้ดุกรัสเซียอีกแล้ว โอ้ยอุ้ยเฮ้ยตัวนี้เฮ้ยตัวนี้เล็กกว่าหน่อยว่ะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ผิดคิวดูดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวเบลิ่มเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วยเนาะ
เฮ้ยหืม
ตรงนี้แรงดี
คอยเลี้ยงก่อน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  เลี้ยงก่อน เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน เลี้ยงก่อนสายเหนียวไม่เป็นไรหรอก เราหวานเย็นอยู่แล้วด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว
หวานใส่หวานใส่
เดี๋ยว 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 อุ้ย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 ไม่ยอม ลากขึ้นเลยปะนิกเดินไปข้างบนเนี่ยเดี๋ยวพี่ตักให้ เอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่ยอมพี่
อุ้ย
แรงยังดี
อุ้ย นี่คนละตัวนี่หว่า
คนละตัวแรงดีกว่ากันเยอะ
โอ้ตัวเริ่มเลยโอ้ยโอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อู้เดี๋ยวอัด
มันไม่ยอมมันไม่ยอมอ่ะ
งั้นหมดแรงอ่ะ
โอ้โหมันอยู่ได้ไงวะเนี่ย บ่อเล็กๆแค่นี้ปลาไม่ตัวเริ่มเลย เดี๋ยว หล่นมันเนี่ย หล่นมันเนี่ย งัดป้าเขา
มันมันยังไม่ยอมนะ
เนี่ยยอมไหมยอมยังยอมยัง
ทีมทีมที่ทีมมันใหญ่กว่านะ
เนี่ย
พี่เอาทีมคีบแล้วดึงขึ้นมาดีกว่า
เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยเฮ้ย
ทีมคีบก่อนนะ
ครีมเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยทีมยาว คีบแล้วก็หนีบปากมันขึ้นมา
เนี่ย
ดูไป
อุ้ยเบ็ดหัวหน้า
เออ
อุ้ยไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้เหรอ
เอายังไงวะ เดี๋ยวนี่ดีกว่า
เออแต่ปลามันใหญ่นะพี่ต้องจับมั่นๆเลยนะ
ฮึบ โอ้ โอ้โห อ่ะนี่ ถือหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย ตัวเบลิ่มเลยอ่ะ โอเค เอาไงปิดท้ายเลยไหม
อีกเลย
ปิดเลยไหมเอาว่าตัวนี้ปล่อยไหม ปล่อยเลยไง
กินไม่ไหว
<laughs> ไม่รู้ทำอะไรกินอ่ะ
ตัวนี้ก็เอากลับไปกิน
โอ้ย
ปลาดุกฟูไง
โอ้ตัวเริ่มเลยเฮ้ยดูน้ำอะไรอ่ะ โอ้อะ เราไงเรา
กลับเลยก็ได้
ก็วันนี้ วันนี้ก็ ถือว่า
อุ้ย
ผิดคิวนะ ก็ โอ <coughs> เคครับก็โหเล่นซะเหนื่อยเลย ขอหายใจแป๊บนึง โอ้
ตอนแรกไม่คิดว่าเป็น
โหดูตัวดิ
ว่าจะเป็นปลา
ตัวเบิ่มเลยอะตัวนี้ประมาณห้าหกโลอะ
เล็กกว่าตัวตัวแรกเนาะ
จริง ดู ดูยาวเว้ยเลยอะดู โห นิกหอบเลย
โหได้ได้ได้อัดเลยอะแรงดีเลย
ได้อัดเลยแรงดีแต่ตัวแรก
ตอนแรกเราก็ เราก็คิดว่ามันปลาช่อนก็ปล่อยให้มันวิ่งหมุน
เออมันแบบนุ่มๆไปเลยนะนึกว่าเห็นนึกว่าไอ้ช่อนใหญ่แล้วน่าจะมีสองมีสามโลอะไรเงี้ยเพราะว่าบ่อนี้ช่อนไซส์สอง สองโลอ่ะ นิกได้ไป อยู่เหมือนกันนะ
โอ้โห
โหตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าตัวแรกที่พี่ได้นะ
ตัวแรกใหญ่กว่าใหญ่กว่านี้
เนาะ เอ้ย ว่าไม่ใช่ตัวแรกที่พี่ได้มั้งไอ้ตัวเนี้ยนะ
น้องคนละตัว
ไม่ใช่นะคนละตัวนี่แรงดีฝ่านะ
อันนี้แรงดีเลย
ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ก็ปลาช่อนสามแต้มนะก็วันนี้ดึงเยอะมากดึงหลายหลายทีมากนะปลาช่อนแต่กินค่อนข้างจะแบบระแวงอ่ะ เนาะพอดึงพอดึงไปสักพักก็คายเนาะก็พลาดโอกาส ไปหลายตัวอยู่เหมือนกันเนาะก็ที่ได้ได้มาก็สามแต้มแล้วก็ ปลาดุกรัสเซียสองตัวนะแต่ตัวนี้ก็ เดี๋ยวผมว่าจะปล่อยนะตัวแรกปล่อยไปแล้วตัวนี้ก็ปล่อยดีกว่าว่ามันใหญ่มากไม่รู้เอาไปทำอะไรเนาะก็ปล่อยเขาอยู่ กับธรรมชาติอยู่กับบ่อเขาดีฝ่าเนาะก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ฝาก ติดตามผลงานหน่อยนะกับช่องเล็กๆอ่า Frog Run Thailand ของผมนะก็จะมีอ่า คลิปอะไรเด็ดๆใน อี พี หน้าก็ กดกระดิ่งอ่ากด ระฆังแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นี่มีผลงานตาย
โอ้โหดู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 ผลงานอือหือ โอ้โห เริ่มเลยดู
ผิดคิว
ผิดคิว
ไส้ปลาทู
ดูแล้วก็มีปลาช่อน ช่อนสามตัว
ถ่ายได้ถูกแล้ว
สามตัวนะ บึ้มบึ้มเลยดู สามตัวนะไซส์โลฝ่าแล้วก็ไซส์ครึ่งโล ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ ลาไว้เพียงเท่านี้จริงๆละบ๊ายบายไปครับผม
สุดยอดครับสนุกครับ บ๊ายบาย